อาจารย์อุทัย เจียรศิริ รางวัลเพชรสยาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์อุทัย เจียรศิริ เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน อาจารย์อุทัยเกิดในครอบครัวช่างฝีมือ ด้านเครื่องถม จึงสนใจงานเครื่องถมตั้งแต่เด็ก ได้เรียนรู้และฝึกทำเครื่องถมตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี จากนายปลอดเจียนสิริผู้เป็นลุง ซึ่งเป็นครูสอนที่วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช เมื่อคุณลุงย้ายมารับราชการที่วิทยาลัยเพาะช่างกรุงเทพมหานคร อาจารย์ก็ได้ย้ายมาเรียนรู้งานเครื่องถมกับคุณลุงด้วยจนถึงปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มีพระราชประสงค์ให้ฟื้นฟูงานศิลปหัตถกรรมที่ใกล้สูญหาย คือเครื่องถมและงานคร่ำ ให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้ง อาจารย์อุทัยจึงได้รับเลือกให้เป็นครูสอนงานด้านเครื่องถมให้กับนักเรียนศิลปาชีพในสวนจิตรลดา และในระหว่างนั้นได้เรียนรู้งานคร่ำกับอาจารย์สมาน ชัยสุกุมาร บุตรของขุนสารพัดช่าง ทำให้ได้มีโอกาสร่ำเรียนและฝึกฝนฝีมือด้านกระบวนการทำงานที่เรียกว่าคร่ำโบราณ จนเกิดเป็นทักษะความชำนาญอีกแขนงหนึ่ง ด้วยความเชี่ยวชาญจึงสามารถนำลวดลายที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของตนมาปรับใช้จนเกิดเป็นลวดลายใหม่ ชื่อลายบัวน้ำ ซึ่งมีความงดงามราวกับภาพวาดในวรรณคดี ทำให้ผลงานทุกชิ้นมักถูกนำไปใช้เป็นของกำนัลให้แก่แขกบ้าน แขกเมือง และบุคคลสำคัญของประเทศตลอดมา ปัจจุบันอาจารย์อุทัยได้ถ่ายทอดงานเครื่องถมและงานคร่ำโบราณแก่ลูกชายซึ่งถือเป็นทายาทคนสำคัญ และได้เผยแพร่วิชานี้แก่ผู้ที่สนใจ โดยจัดตั้งกลุ่มอาชีพสหกรณ์สืบสานวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ยังเป็นผู้ฟื้นชีวิตงานคร่ำโบราณให้กลับมาเป็นที่รู้จักในสังคมอีกด้วย จึงนับได้ว่าเป็นช่างฝีมือที่อาจเหลืออยู่เพียงคนเดียวในปัจจุบันที่รักษารูปแบบงานคร่ำโบราณไว้ให้ลูกหลานได้เห็นงานอันทรงคุณค่าเหล่านี้ต่อไป ด้วยผลงานด้านเครื่องถมและงานคร่ำโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนโดดเด่น จึงได้รับพิจารณารางวัล เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับอาจารย์อุทัยดังต่อไปนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับรางวัลคุณาธรผู้ทำคุณประโยชน์ด้านศิลปะประเภท บุคคลจากกระทรวงวัฒนธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลครูศิลป์ของแผ่นดินจากศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเพชรสยามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม